คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ 1/2564 ในวันที่ 8 มกราคม 2564 ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสาวรัตน์เกล้าชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวน 2 กรณี และชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ 1 กรณี การวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรมกรณีแรก นายจ้างในกิจการผลิตอุปกรณ์ตกปลา ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 6 คน กรณีที่ 2 นายจ้างในกิจการผลิตอะไหล่รถยนต์ ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 3 คน และการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ระหว่างสหภาพแรงงานกับนายจ้างในกิจการผลิตวาล์วลูกจ้างเกี่ยวข้อง 380 คน ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะจัดทำคำสั่งและคำชี้ขาดตามมติคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ แจ้งให้คู่กรณีทราบต่อไป นอกจากนี้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ยังได้พิจารณารับคำร้องการกระทำอันไม่เป็นธรรมจำนวน1กรณี และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามมาตรา 23 จำนวน 3 กรณี และตามมาตรา 25 จำนวน 2 กรณี เข้าสู่การวินิจฉัยชี้ขาดต่อไป
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายโปร่งใส ทำพันธกิจด้วยหัวใจเพื่อแรงงานไทย
คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์มุ่งสร้างความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน
มีรอยยิ้ม มิตรไมตรี ความสามัคคีพี่น้อง สร้างความเป็นธรรม